ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อไป ฉันทสโรวัดกำแพง เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร ท่านเกิดสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม เป็นบุตรของนายเหลือและนางทอง นามสกุล ทองเหลือ เป็นชาวบ้านตำบลบางบอนใต้ อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรีในสมัยนั้น มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันห้าคน เมื่ออายุได้แปดขวบ ได้ศึกษาหนังสือไทยและขอมกับพระอาจารย์ทัดวัดสิงห์ สมัยวัยรุ่นท่านเป็นคนมีร่างกายแข็งแรง ใจคอกล้าหาญ ทรหดอดทน มีเพื่อนฝูงมากมาย ยุคนั้นชาวบ้านบางบอนใต้เป็นแดนนักเลงหัวไม้ เวลาวัดมีงานมักจะนัดตีกันเป็นประจำ ตัวท่านถูกพรรคพวกยกย่องให้เป็นลูกพี่ ทำให้บิดามารดาเกรงว่าจะเสียคน เพราะคบเพื่อนไม่เลือกว่าจะเป็นคนดีหรือคนพาล จึงขอร้องให้บวชพระสักหนึ่งพรรษา ท่านก็ไม่ขัดข้อง โดยได้รับการอุปสมบทที่วัดกำแพง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก อายุ ยี่สิบสาม ปี มีพระอุปัชฌาย์คือ พระอาจารย์ทัดวัดสิงห์ หลวงพ่อพ่วงวัดกก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อดิษฐ์วัดกำแพง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ฉันทสโร หลังบวชแล้วท่านได้ศึกษาทางด้านพุทธาคมอย่างเอาจริงเอาจัง ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ท่องบทสวดมนต์จนจบทุกบททุกคัมภีร์ จดจำได้แม่นยำ จนเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง เมื่อครบกำหนดหนึ่งพรรษาแล้วท่านไม่ยอมสึก พอเข้าพรรษาที่สอง ท่านได้ตั้งใจศึกษาธรรมะอย่างเต็มที่ จนสามารถท่องพระปาติโมกข์ได้อย่างถูกต้อง พร้อมทั้งการเรียนรู้ด้านวิปัสสนากรรมฐาน และวิปัสสนาธุระกับพระอุปัชฌาย์และพระคู่สวด ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ นอกจากนี้ท่านยังได้ไปศึกษาวิชาอาคมต่างๆ กับพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายท่าน เช่น เรียนวิชาอยู่ยงคงกระพันกับพระอาจารย์คง เรียนวิชาผูกหุ่นพยนต์กับหลวงพ่อหลุ่นวัดบางปา เรียนวิชาทางเมตตามหานิยมกับหลวงพ่อพ่วงวัดกก เรียนสักยันต์คงกระพันกับหลวงพ่อดิษฐ์วัดกำแพง แม้จะมีวิชาอาคมแก่กล้าขนาดไหนก็ตาม แต่ท่านก็ไม่คุยอวดโม้ หรือไม่เคยข่มเหงใคร ชอบดำรงตนแบบสมถะ ไม่ทะเยอทะยะในลาภยศ มีความเป็นอยู่อย่างเงียบๆง่ายๆ กวาดกุฏิเอง ของส่วนตัวทำเองหมด ไม่เคยใช้ให้ใครทำ นอกจากนี้ท่านยังขยันในการทำวัดสวดมนต์อย่างเคร่งครัด ปฏิบัติธรรมตามพระธรรมวินัยทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย ต่อมาหลวงพ่อไปได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ในเขตบางขุนเทียน และด้วยปฏิปทาอันน่าศรัทธาเลื่อมใสของท่านนี่เอง ทำให้ชาวบ้านมีความเคารพนับถือท่านมาก ท่านได้รับตำแหน่งเจ้าวาดวัดกำแพง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด จนมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า รวมสิริอายุได้ แปดสิบหก ปี หกสิบสาม พรรษา แม้จะมรณภาพไปแล้ว แต่เรื่องหนังเหนียวของท่านยังคงไม่เปลี่ยนแปลง พวกสัปเหร่อเอามีดตกแต่งศพก็เฉือนไม่เข้า ต้องจุดธูปเทียนบอกกล่าวขอขมาก็ยังเฉือนไม่เข้า จนสรีระของท่านแห้งไปเฉยๆ ไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นแต่ประการใด หลวงพ่อไปเป็นพระนักพัฒนาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สมถะ ไม่นิยมสะสมในลาภยศเงินทอง ท่านส่งเสริมด้านการศึกษาพระธรรมวินัย พระสามเณรตั้งสำนักเพื่อการเรียนการสอนหนังสือเด็กวัด มีสามระดับ รวมทั้งสอนวิชาชีพและวิชาช่างให้กับชาวบ้าน ริเริ่มประเพณี พายเรือตีกลองบิณฑบาตข้าวเปลือก จึงเป็นที่รักใคร่ศรัทธาของชาวบ้านฝั่งธนบุรีเป็นอย่างยิ่ง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่